สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับโฮมยิมรุ่น H ห้า ครับ ตัวนี้เป็นสินค้าแบรนด์ชั้นนำของค่าย IRONTEC ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าสินค้าตัวนี้มีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างครับ ติดตามครับ ครับเรามาดูในเรื่องโครงสร้างของโฮมยิมตัวนี้ครับรุ่น H ห้า ตัวนี้มาให้ถึง สาม สถานีนะครับแล้วก็มีที่เล่นถึง เจ็ด จุดด้วยกันนะครับ อย่างด้านนี้ครับมีเคเบิลด้านบนนะครับมีที่เล่นอก มีเคเบิลกลางครับแล้วก็มีกระบอกเคเบิลแล้วก็สามารถเล่นถีบขาได้ด้วย อย่างด้านนู้นก็จะเป็นสถานีของ plate load machine นะครับแล้วฝั่งด้านนี้ก็ยังมีบาร์โหนครับแล้วก็ยังมีที่ dip bar และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับระบบเคเบิลของโฮมยิมรุ่น H ห้า ตัวนี้นะครับมีแผ่นเหล็กติดตั้งภายในตัวเครื่องมาถึง สิบสี่ แผ่นครับเพื่อนๆน้ำหนักรวม เก้าสิบสาม กิโลกรัมครับวิธีการเลือกน้ำหนักก็ง่ายๆเพียงแค่ใช้สลักเลือกเอาน้ำหนักตามใจชอบครับเพื่อนๆและในเรื่องของโครงสร้างเหล็กหนาแข็งแรงทนทานครับน้ำหนักรวมของตัวเครื่องถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับและยังมีแผ่นน้ำหนักมาให้อีกถึง สี่สิบ กิโลกรัมครับเพื่อนๆจัดหนักจัดเต็มโดยไม่ต้องหาซื้อเพิ่มใดๆทั้งสิ้นครับ ครับทุกคนต่อไปผมจะนะขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับฟังก์ชันในส่วนของการเล่นอกนะครับเพื่อนๆตามผมมาครับเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้หลากหลายท่าเลยอันดับแรกจะเป็นท่า press นะครับดันน้ำหนักใส่น้ำหนักตามชอบนะครับอย่างที่บอกก็คือหนักถึง เก้าสิบสาม กิโลกรัมนะครับเราก็ปรับเอาเท่าที่เราแข็งแรง อันนี้เป็น press นะครับเป็นอกรวมเนาะเพื่อนๆก็ลองจัด ระเบียบร่างกายให้ถูกครับสำคัญสุดผมแนะนำนิดนึงคือพยายามจับ feel ของกล้ามเนื้อให้ได้นะครับต่อไปผมขอทำเป็นเป็น fly นะครับ fly เพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของความคมชัดของกล้ามเนื้ออกมากขึ้นนะครับไม่ว่าเป็นหญิงหรือชายนะครับพร้อมแล้วทำมือแล้วก็จัดตำแหน่งอย่างผมนะครับหลังติดเบาะพร้อมแล้วมาครับ ฮึบ ออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้าครับ ทำให้ smooth ครับสังเกตความรู้สึกของกล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหวนะครับพยายามบังคับกล้ามเนื้อให้มันเคลื่อนไหว smooth ฮึบ อ่าอันนี้ก็คือเป็นท่า fly ครับทำให้เกิดมิติของอกมากขึ้นครับ ต่อไปผมขอเอา สถานีนี้มา adapt เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหลัง นะครับเดี๋ยวขอปรับนิดนึงปรับจากหมุดด้านข้างนะครับเพื่อนๆโอเค เราสามารถใช้ประโยชน์จากท่าฟังก์ชันของเล่นอกนะครับมาเปลี่ยนเป็นเล่นหลังได้ด้วย นะครับ ผมต้องบอกว่า feel ของการเล่นหลังท่านี้เล่นดีมากครับเพื่อนๆสามารถเอามา adapt ใช้ได้เลย จัดระเบียบร่างกายอย่างผมนะครับล็อกหลังแล้วก็ปล่อยปีกให้สุดเลยครับพร้อมแล้วดึงเข้าหาตัวจากศอกนะครับวาดศอกไปข้างหลังสอง และนี่ก็คืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีๆที่ผมพยายามแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการบริหารร่างกายแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ ครับเพื่อนๆตามมาครับผมขอมาแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งฟังก์ชันของ H5 ตัวนี้นะครับก็คือกระบอกเคเบิลครับสำหรับตัวกระบอกเคเบิลเนี่ยครับเพื่อนๆข้อดีของมันคือสามารถปรับได้ถึงหกระดับด้วยกันครับหกระดับนี้คือมันเหมาะสำหรับท่าเล่นต่างๆไปครับเพื่อนๆตามมาครับเดี๋ยวจะลองสาธิตเพื่อนๆดูนะครับเอ่ออันดับแรกผมขอปรับเป็นระดับต่ำสุดเพื่อเอามาเล่นเป็นอกบนให้เพื่อนๆดูนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ผมจะเอามาเป็น cable cross นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเราปรับเคเบิลลงต่ำเนี่ยเราวาดเคเบิลมาจากด้านล่างนะครับเราจะได้ได้ผลดีกับอกส่วนบนนะครับสำหรับใครที่รู้สึกอกบนไม่เต็มก็ลองมาทำมุมนี้ดูครับจะรู้สึกว่า feel มันจะได้กับอกบนพร้อมแล้วมาครับ จึ๊บ โอเคเหมือนเดิมนะครับเวลาบริหารพยายามกดไหล่ลงเชิดอกขึ้นครับทำให้อกมัน action มาครับต่อไปผมขออนุญาตปรับขึ้นนะครับ ปรับเป็น ขาขึ้นเพื่อนๆลองทำตามนะครับสมมติว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วดูคลิปอยู่ที่บ้านลองมาทำตามผมดูนะครับ เพื่อนๆจะได้ feel ได้ได้มุมที่ถูกต้องด้วย โอเค ตัวนี้ผมมาขอเป็นท่า pull ดูนะครับ มันสามารถนำมา adapt ใช้ได้เยอะมากเลย ผมจะลองมาเป็นท่าดึงหลังดูนะครับเมื่อกี้เราได้อกอันนี้ผมทำกลับกันเป็นเป็นด้านหลังแทนเพื่อนๆพร้อมแล้วประจำจุดอย่างผมครับ เตรียม หายใจเข้าดึงหายใจออกฮึบ โอเคอันนี้เป็นอีกหนึ่งท่าอันนี้คือจาก fly มาเป็น pull ดูนะครับเป็นท่าดึงหลังเดี๋ยวไม่ลองสาธิตเพิ่มอีกท่าหนึ่งที่ผมชอบก็คือจะเป็น shoulder ครับด้านข้าง โอเค อันนี้เรามาดูไหล่ข้างกันครับ ซึ่งเคเบิลทำมาได้ดีครับรู้สึก smooth นุ่มนวลเลยทีเดียว ครับเพื่อนๆสำหรับกระบอกเคเบิลตัวนี้ครับเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายหลายท่าเลยนะครับครบจบในตัวนี้เลยครับเพื่อนๆ ครับทุกคนตามมาครับผมจะขอแนะนำให้รู้จักอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจครับนั่นก็คือเคเบิลด้านบนครับอย่าหรือว่าท่าเล่นที่ผมเรียกก็คือจะเป็นพวกเอ่อ lat pulldown นะครับเพื่อนๆจากความเข้าใจของเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเล่นหลังจริงๆแล้วมันสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ได้อีกหลากหลายท่าครับตอนนี้ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆได้เห็นสักสองท่าครับท่าแรกเลยนั่นแหละคือ lat pulldown ครับแต่ผมจะหันหน้าออกนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมีเครื่องอยู่แล้วลองทำตามผมดูนะครับ พร้อมแล้วปรับน้ำหนักตามความแข็งแรงตัวเองเลยครับพยายามบิดข้อศอกออกข้างนอกนะครับทำอย่างผมนะไม่ออกข้างๆนะครับบิดออกข้างนอกแล้วก็กดไหล่ให้ต่ำลงนะครับพร้อมแล้วหายใจเข้าดึงลงหายใจออกครับ ใช้ปลายนิ้วจับบาร์จะดีมากครับกดลงพยายามเก็บศอกให้ถึงกระเอวครับเก็บศอกมา หนึ่งท่าครับต่อไปผมขอเนี่ยขอใช้ระดับความยาวของโซ่อันนี้เลยนะครับเพื่อนเปลี่ยนเป็นท่าเล่นหลังแขนครับปลายเสร็จนั่นเอง พร้อมแล้วมาครับ ท่าประจำดึงศอกมาเก็บที่หลังครับแล้วก็รักษาข้อศอกให้ตรงนะครับอย่าให้มัน ยื่นไปด้านหน้ามาพร้อมแล้วกดลง โอเค ครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับก็คือเคเบิลกลางครับอุปกรณ์เสริมที่มากับตัวเคเบิลกลางครับก็คือจะเป็นตัวเชือกตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะถอดเอาเชือกตัวนี้ครับเอาไปใช้กับสถานีอื่นก็ได้อย่างตัวนี้ครับก็สามารถเอามาเล่นเป็นหลังก็ได้สามารถเอามาเล่นเป็นหลังแขนก็ได้เพื่อนตามมาครับเดี๋ยวผมจะลองทำสาธิตให้เพื่อนดูจริงๆแล้วเอาไปทำได้หลากหลายท่าเลยครับ ผมขอสาธิตท่าแรกก็คือจะเป็น กล้ามเนื้อของหลังแขนนะครับเพื่อน ดันศอกไปให้อยู่ประมาณ หูเรานะครับแนบหลังหูไว้พร้อมแล้วมาครับเพื่อนดันด้วยหลังแขนนะครับปึ๊บ บิดข้อมือช่วยนิดนึงครับเพื่อนๆกล้ามเนื้อหลังแขนจะได้ทำงานได้ครบ แล้วก็ เคลื่อนไหวได้สูงสุดนะครับและอีกท่าหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเป็นกล้ามเนื้อไหล่ส่วนหลังหันหน้าเข้าเครื่องครับพร้อมแล้ว จับด้วยนิ้วก้อยครับเข้ามาที่ปุ่มเชือก เปิดศอกออกบิดข้อศอกขึ้นครับพร้อมแล้วมา ดึงขึ้นให้อยู่ประมาณหน้าผากครับ โอเค และนี่ก็คือเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจทีเดียวครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เพื่อนๆซื้อไปแล้วก็คือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้หลากหลายมัดกล้ามเนื้อนะครับแล้วคอยติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปครับขอบคุณครับ ครับเพื่อนๆผมมีอีกหนึ่งฟังก์ชันสำหรับคนที่ชอบเล่นขานะครับ ก็คือ leg press ตัวนี้เองครับเพื่อนๆสำหรับคนที่เล่น leg press สำหรับอุปกรณ์โฮมยิมตัวนี้ครับสามารถที่จะปรับระดับเบาะได้นะครับคือบางคนอาจจะตัวสูงบางคนอาจจะตัวไม่สูงมากนักสามารถปรับเบาะให้เข้ากับสรีระตัวเองได้เลยครับโอเคสำหรับผมตามมาครับ ผมขอมาเริ่ม ตัวนี้ต้องบอกว่า เวลาเราเก็บขาเก็บเข่าเข้าตัวนะครับเพื่อนๆ hamstring หรือต้นขาด้านหลังกับก้นเราครับทำงานด้วยทำให้เกิดการกระชับของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังด้วยไม่ใช่โดนแต่ต้นขาด้านหน้าอย่างเดียวเวลาถีบออกต้นขาด้านหน้า action เวลาผ่อนขาเข้าต้นขาด้านหลังทำงานครับเพื่อนๆจะได้ของสองกลุ่มกล้ามเนื้อด้วยกันในเวลาเดียวกัน ผมชอบเล่นเหมือนกันท่านี้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดสำหรับคนชอบเล่นขาที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเอาสามารถเอาไปเล่นเองได้อย่าง safety และปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและก็สุขภาพแข็งแรงครับ ครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งส่วนที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็คือระบบของการส่งผ่านของเคเบิลนะครับก็คือระบบลูกรอกนั่นเองที่มีความจำเป็นอย่างมากสำหรับโฮมยิม H5 ตัวนี้ครับมีลูกรอกมาให้ถึง สามสิบหก ตำแหน่งด้วยกันนั่นก็คือจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้หลายๆท่านั่นก็คือพวก lat pulldown เรื่องเคเบิลกลางเอามาเล่นได้อีกหลายส่วนนะครับแล้วก็ leg press ทั้งสามส่วนนี้ต้องใช้ทั้งเคเบิลทั้งหมดก็คือใช้รอกนะครับใช้ระบบรอกระบบรอกตัวนี้ต้องบอกว่าใช้วัสดุ โครงสร้างที่แข็งแรงนะครับทนทานไม่แตกหักง่ายแล้วก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานของตัวสลิงเป็นอย่างดีครับและนี่ก็คือระบบลูกรอกของโฮมยิมรุ่น H5 ครับเพื่อนๆ smooth นุ่มส่งผ่านน้ำหนักได้ดีครับ ครับเพื่อนๆอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของโฮมยิมนะครับนั่นก็คือสายสลิงครับสำหรับสายสลิงของโฮมยิมรุ่น H5 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆใช้วัสดุที่แข็งแรงปลอกหนาปลอกของสลิงหนาเนี่ยเพื่อนดียังไงคือมันไม่แตก ในขณะที่เล่นแล้วก็ทำให้สลิงออกมาบาดตัวรอกทำให้เกิดอาการชำรุดเสียหายของตัวเครื่องได้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตสลิงตัวนี้ครับ หนักๆกระชากแรงๆมันก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักเราได้อันนี้ผมใส่น้ำหนักอยู่หลายแผ่นแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีความแข็งแรง ทนต่อการใช้งานอย่างยาวนานครับของเราเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานสูงทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานตอบโจทย์ได้อย่างดีครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นสักกี่คนหรือว่าจะเป็นคนที่เล่นหนักหน่วงแค่ไหนแข็งแรงแค่ไหนก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์เราเนี่ยเอาไปใช้ได้อย่างตอบโจทย์ไม่ต้องมันแทนกันบ่อยๆนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับก็คือฟังก์ชันในส่วนของ plate load machine นะครับสำหรับสถานีนี้ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มมาชิ้นนึงนะครับก็คือ inline plate หรือว่าเป็นม้าปรับระดับได้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งมีแถมให้กับตัวเครื่องอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะบอกนะครับเพื่อนๆก็คือสถานีนี้ใช้แหล่งที่มาของน้ำหนักอยู่สองจุดด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเครื่องด้านในนะครับซึ่งมาอยู่แล้วเพื่อนๆสามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ด้วยการปรับสลักด้านนี้เพื่อนๆตามมาครับ อ่าด้านล่างนี้ครับสามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้นะครับในการปรับใช้น้ำหนักตัวเครื่องคือเพื่อนๆดึงออกก็ไม่ใช้กันเลยก็ได้ครับโดยการที่ใช้น้ำหนักแหล่งที่สองก็คือตัวนี้ครับ แผ่นเพจตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้แผ่นขนาดรูสองนิ้วครับใส่เพิ่มเข้ามาถ้าเกิดน้ำหนักมากับตัวเครื่องหนักไม่พอแรงเพื่อนเยอะมันไม่หนักใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปได้ครับเท่าไหร่ก็ได้เพื่อนๆใส่เข้าไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับตัวแฮนด์ตัวนี้ครับเพื่อนๆสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ถึงหกระดับด้วยกันนะครับด้วยการที่จะปรับจากปุ่มด้านนี้ครับคลายออกนิดนึงแล้วดึงออกแล้วก็ปรับระดับ ปรับองศาในท่าเล่นต่างๆนะครับให้เหมาะกับตัว inline bench ที่เราปรับขึ้นสูงต่ำนะครับเพื่อนๆและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับสถานีฝั่งนี้นะครับก็คือเรายังมี rack ที่เก็บแผ่นเพิ่มขึ้นมาอีกสองข้างด้วยกันครับเพื่อนๆสามารถเก็บแผ่นขนาดรูสองนิ้วได้อีกจำนวนมากมายหลายแผ่นเลยครับทำให้เพื่อนๆสะดวกสบายแล้วก็ไม่เกะกะด้วยนะครับในกรณีที่มีแผ่นจำนวนมากสำหรับท่าเล่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จักกับตัวม้าปรับระดับได้ซึ่งมีแถมมาให้กับตัวของตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันครับสำหรับด้านนี้ครับจะเป็นเบาะด้านหน้าที่ไว้สำหรับรองแผ่นหลังเรานะครับสามารถปรับระดับได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นนั่งตรงนะครับ เป็นนั่งเฉียงเป็น incline นะครับหรือว่าเป็น decline ซึ่งเพื่อนๆก็ทราบอยู่แล้วว่าปรับเบาะอย่างนี้คือไว้สำหรับเล่นอกล่างนะครับเพื่อนๆผมขอปรับยกกลับคืนมานิดนึง เพื่อนๆลงมาดูด้านนี้ครับ สำหรับฟังก์ชันแรกที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆคือเบาะตัวนี้ครับให้ฟองน้ำมาหนานุ่มแข็งแรงทีเดียวนะครับคือเล่นหนักๆได้แล้วก็ปรับสูงต่ำตามใจชอบนะครับเพื่อนๆสามารถปรับระดับนี้ จากปุ่มนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม คลายมานิดนึงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกปรับได้นะครับ ผมขอปรับคืนนิดนึงเพื่อมาเล่นหน้าแขน นะครับแล้วก็ขันเข้าก็มาเล่นบน bicep curl ได้ครับเพื่อนๆจะเล่นแขนเดียวเล่นสองแขนได้หมดเลยครับ จริงๆถอดออกก็ได้นะครับไว้อ่าสมมติผมขออนุญาตถอดออกให้นิดนึงนะครับ ขอวางข้างๆก่อน ตัวนี้เอาไว้สำหรับนอนคว่ำปรับเบาะไอ้ตัวนี้ให้มันราบนะครับนอนคว่ำแล้วเอาต้นขาด้านหลังเนี่ยงัดกับตัวนี้นะครับเพื่อเอามาเล่นเป็นต้นขาด้านหลัง hamstring นั่นเองเพื่อนๆสำหรับคนที่เล่นขาจะทราบอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็เอามาเล่นเป็น leg extension ด้านหน้าครับเพื่อนๆนั่งงัดอย่างผมนะครับมือจับที่ก้นนะครับแล้วก็งัด เพื่อนๆแข็งแรงกล้ามเนื้อขาแข็งแรงก็ใช้น้ำหนักปลายเท้าเพิ่มเอาหนักหน่อยนะครับ แล้วก็งัด สำหรับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งชิ้นหนึ่งครับเป็นอ c เซสซอรี่ตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากขาดไม่เสียไม่ได้เลยสำหรับสถานีฝั่งนี้นะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งสถานีนะครับก็คือฝั่งนี้ครับมีทั้ง dip bar นะครับที่สามารถพับเก็บแขนได้นะครับแล้วก็ตัวที่โหนบาร์นะครับด้านบนซึ่งมีแกนบาร์ที่ยาวและมีหักงอนะครับนั่นหมายถึงว่าเพื่อนๆสามารถที่จะจับได้หลากหลายรูปแบบนะครับทั้งหงายมือคว่ำมือนะครับแล้วก็จับกว้างจับแคบขึ้นอยู่กับลักษณะการออกกำลังกายของเพื่อนเลยว่าต้องการออกแรงกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตท่าเล่นแล้วก็อีกอย่างที่อยากจะบอกนะครับเพื่อนเบาะตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานหนาในเรื่องเบาะรองศอก ตัวนี้ผมขอพับลงมา เบาะรองศอกนี่มีไซส์ค่อนข้างกว้างและหนานะครับก็คือผมลองศอกน้ำหนักผมเก้าสิบสอง เก้าสิบสามโลเนี่ยผมลองดูแล้วก็คือมันทำให้ผมไม่เจ็บศอกเลยก็คือวางศอกแล้วรู้สึกบริหารได้ดีแล้วก็เล่นสนุกครับผมขอพับคืนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นสาธิตท่าโหนบาร์ก่อนเพื่อนๆมาครับพร้อมแล้วลองปฏิบัติพร้อมกับผมนะครับ ออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหรือว่าผ่อนน้ำหนักลงเนี่ยหายใจเข้านะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วมาครับ ฮึบ เซตหนึ่งสักสิบสองครั้งนะครับแต่ผมสาธิตสักหกครั้งพอนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะยาวเกินไปฮึบ โอเค อันนี้ผมจับอยู่ก็ต่อจากไหล่เล็กน้อยนะครับแล้วเวลาบริหารนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมองนะครับ พยายามบิดศอกไปด้านหน้าแล้วดึงลงมาเก็บเข้ามาที่หลังนะครับกล้ามเนื้อหลังจะทำงานดีกว่า พร้อมแล้วผมขออนุญาตเอานี้ลงนะครับ โอเคผมจะลองเล่น dip bar ให้เพื่อนดูก็คือจะบริหารอกล่างนะครับแล้วก็ไหล่หน้าแล้วก็หลังแขนสามส่วนนะครับ พร้อมแล้วมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการกล้ามเนื้ออกที่ตัดที่สวยนะครับเล่นท่านี้เลย มาครับทำทำแบบผมพร้อมแล้วเริ่มนะครับ เอาลงหายใจเข้าดันขึ้นหายใจออกครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่สำหรับคนที่อกย้อยนะครับลองทำท่านี้ผมบอกว่าเป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้ออกล่างได้ดีต่อด้วย เล่นท้องกันเลยครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ต้องการให้เอวเล็กแล้วก็หน้าท้องแข็งแรงกระชับลองทำท่านี้ดูครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มเล่นใหม่ๆเออลองงอขาเยอะๆแล้วดึงเข่าขึ้นมาครับพร้อมแล้วงอเข่าเล็กน้อยแล้วล็อกไว้ครับเท้าประกบกัน พร้อมแล้วดึงขึ้นหายใจออกครับ ท่านี้ผมบอกว่าเซตหนึ่งสักยี่สิบครั้งครับเพื่อนๆจะเป็นท่าจำนวนครั้งที่กำลังดีนะครับ และก็ทั้งหมดนี้ที่ผมสาธิตไปก็ค่อนข้างได้กล้ามเนื้อมัดหลากหลายเลยทีเดียวก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปฏิบัติใช้แล้วก็เล่นอย่างปลอดภัยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ครับเพื่อนๆและอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออุปกรณ์เสริมของตัว Home Gym H5 ตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามครับชิ้นแรกเลยขอหยิบจากที่ใกล้สุดของผมก่อน ห่วงตัวนี้ครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่าทำอะไรได้บ้างนะครับจริงๆแล้วเอามาเล่นเป็น biceps นะครับก็ได้เอามาเล่นเป็น triceps ก็ได้ one arm นะครับหรือว่าเอามาเล่นเป็น fly เล่นกับกระบอกเคเบิลตัวนี้ครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้หลากหลายท่าเลย ต่อมาเป็นห่วงตัวนี้ครับ ห่วง ห่วงล็อกตัวแผ่นเพจนะครับไม่ให้มันตกหล่นไปไหนนะครับมาให้ด้วยกันถึงสี่ห่วงด้วยกันนะครับอันนี้เขาแถมมาให้เลยแล้วก็ อีก ส่วนหนึ่งคือเชือกตัวนี้ครับเพื่อนๆ เอ่อเล่นหลัง tricep lat down หลังแขนครับหรือว่าเอามาเล่น หัวไหล่ด้านหลังก็ได้ครับเล่นไหล่ข้างก็ได้ หลากหลายท่าเลย ต่อมา โซ่มีด้วยกันสามเส้นนะครับมีเส้นสั้นอยู่สองเส้น ส่วนมากก็จะไว้ที่กระบอกเคเบิลตัวนี้ครับเส้นสั้นส่วนเส้นยาวนี่ก็ไว้เอ่อ lat pulldown ด้านบนนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูครับรับรองว่าได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอน นะครับแล้วก็ชิ้นสำคัญตัวนี้ครับ เอาไว้ส่วน lat pulldown นะครับเอาไว้เล่นหลังแขน นะครับไว้เล่นหลัง อีกหลายอีกหลายท่านะครับเดี๋ยวผมจะลองแนะนำนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมของตัวโฮมยิมนะครับเดี๋ยวส่วนท่าเล่นต่างๆเพื่อนๆไปติดตามกันครับ